สวัสดีครับอยู่กับ Let's Get Run นะครับวันนี้อันไม่ได้มาคนเดียวนะฮะก็ยังอยู่ในช่วงของสงคราม carbon plate ก็จะต้องมีคนที่มันร่วมพูดคุยกับเราเรื่องของรองเท้าที่มี carbon plate ด้วยนะครับและนี่ก็คือนักวิ่งอีกคนหนึ่งที่ผ่านมาหลายสนามมากเลยกับรองเท้า carbon plate ครับวันนี้อยู่กับต๊อบครับ
สวัสดีครับ ชื่อต๊อบครับผม
เข้าวงการวิ่งได้ยังไงเนี่ยแล้วก็มารู้จักกับ carbon plate ได้ยังไง
แต่ก่อนนะครับ เมื่อสักประมาณเกือบจะ3 ปีที่แล้วนะครับ
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องวิ่ง แต่พอดีพี่ที่บ้านวิ่ง ผมก็เป็นไปเที่ยวไปพักโรงแรมไปเที่ยวอะไรเงี้ย หลังจากนั้นไปก็ไหนๆเราก็มาแล้ว
ก็วิ่งแม่มเลย
ก็ลองวิ่งหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้ไปลองวิ่งตอนที่ ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดก็วิ่งมินิครั้งแรก
ได้ไปกี่นาทีวิ่งครั้งแรกโดยที่ไม่ซ้อมบอกก่อน
วิ่งครั้งแรกโดยที่ไม่ซ้อมนะครับผม55 นาทีประมาณ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็วิ่งเฉยๆ
ไม่
ก็ได้ประมาณ เริ่มต่ำกว่า50แล้ว
เอามา50
ครั้งที่สามก็ติดถ้วยเลย
ติดถ้วยเลย มันไม่ธรรมดานะครับแล้วงานที่ เริ่มแบบว่าวิ่งเป็นจริงเป็นจังแล้วที่เราใส่รองเท้า carbon plate เนี่ยคืองาน
งานพระพุทธบาทครับ Hero Run
ฮิโรรัน
ใช่ครับผม แล้วก็ อันนั้นใส่ของ Hoka
Hoka Carbon X
ใช่ครับผม
ตัวนี้เลยปะ
ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ งานของซูเปอร์สปอร์ต21 กิโล half
ตัวนั้นเป็นตัว
เป็น Next Percent ครับ
นี้
ใช่ แต่เป็นสีเขียว
เป็นสีเขียวอันนี้ไม่แล้วสีเขียวปลดประจำการแล้วตัวการที่ใส่เท้า carbon plate กับไม่มี carbon plate อ่ะมันต่างกันยังไง
แรงส่งมันต่างกันครับ แรงส่งมันต่างกันความเบาใช่
มันดีดออกไปใช่ไหม ส่วนตัวก็ใส่ตัว next percent อยู่ด้วยแต่ถ้าเกิดแรงไม่ถึงอ่ะมันก็แทบจะไม่ช่วยเนาะ
<laughs>
คุณ performance คุณดีคุณแรงถึงรองเท้าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะผลักคุณให้ performance ของการวิ่งดีขึ้น
ก็ให้ นึกถึงไอ้ที่เขาบอกว่าอะไรนะ Nike 4% น่ะ
4%
ที่เขาบอกว่า มันจะช่วยเพิ่มสมรรถนะของเราเพิ่มอีก 4% สมมติว่าเราวิ่ง
อ่าฮะ
ได้1 ชั่วโมง
อ่าฮะ
เราก็จะลดมาอีก 4%อะไรประมาณเนี้ย
อันนี้มันยังเป็นข้อถกเถียงกันเนาะว่าบางคนก็บอกว่าไอ้ตัว 4% อ่ะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจอ่ะลดลง 4% ถ้า
อืม
100% ใช่ไหมปกติมันจะช่วยเราอยู่ที่สักถ้าเกิดว่าตีไป 20% ตัวนี้ก็อาจจะช่วยเป็น 24% ประมาณนั้น
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ว่าเราจะมีรองเท้าดีขนาดไหน แต่ว่าถ้าเรายังวิ่ง ไม่ใช่ว่าเราซื้อรองเท้ามาวันนี้ เราปกติเราวิ่งมินิอยู่ที่1 ชั่วโมง60 นาที แล้ววันนี้เราจะวิ่ง40เลย มันก็เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
แต่มันก็จะถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้น
แต่มันมีคนเป็นไปได้นะ ทันตแพทย์หญิงชลินยา <laughs> refer หน่อยมีอยู่
เออ
นะฮะมีอยู่นี่แบบซ้อมก็ไม่ซ้อมอ่ะแต่ไปไกลเนี่ย พี่บอกเลยนะว่าหนูต้องซ้อมนะมีอยู่
<laughs>
เพราะว่าจริงๆก่อนที่พี่จะซื้อตัว next percent อ่ะพี่ก็ได้ปรึกษากับพี่นักวิ่ง elite ท่านหนึ่งก็พี่เขาทรายขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะ
อืม
พี่เขาทรายก็ตอนนั้นนะว่าจะซื้อเป็น Alpha Fly ด้วยซ้ำพี่เขาทรายก็บอกว่า
อืม
ซ้อมก่อน
อ่า
เอาให้มันดีก่อนถ้าจะเริ่มให้เริ่มที่ตัว next percent ก่อนค่อยกระโดดไปที่ alpha เพราะว่าถ้าเราเหมือนกำลังไม่ดีอะไรต่ออะไร
อ่า
รองเท้าเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจะมีความหมายเท่าไหร่ก็พยายามที่จะฝึกซ้อมตัวเองแล้วกลายเป็น
ใช่
next percent แล้วก็ มันเบาจริงๆนะมันเป็นรองเท้าที่ ถ้าที่อาจจะส่วนตัวพี่มี Carbon X มีตัวนี้มีตัว Adizero Pro ที่มันเป็นแผ่นคาร์บอนแล้วก็ Zoom Fly 3เพราะว่าตัวเนี้ยมันเบาสุดแต่จริงๆระยะทำการของตัวเนี้ยเขาเหมาะที่จะเกิน 42 ขึ้นไปนะ
อ่า ตัวนี้ ใช่ตัวนี้เหมาะกับสี่เกิน42ขึ้นไปผมเคยใช้วิ่ง งาน Ultra Parkrun 100ด้วย
แล้วตอนที่ตอบวิ่ง ที่สวนพฤกษ์อะสวนนวมินทร์
ส่วนพึก ใช้ ASICS Kayano ธรรมดาเลย
คายาโน่ธรรมดา
ใช่ครับ100 โล
แล้วไม่หนักเลยตาย
หนักก็สนุกดี <laughs> ก็วิ่งวิ่งไปก็คือตอนนั้นเรายังไม่ค่อยเราไม่ได้มีความรู้เรื่องรองเท้าอะไรด้วยเราก็ซื้อรองเท้ามาแล้วเราก็ใส่ไปวิ่งแค่นั้นเอง
ตอนนั้นจำได้เลยว่าเป็น ไปเจอท็อปเดินถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าหิ้วรองเท้า
<laughs> โฮก้าเนี่ยผมจะชอบเพราะว่าใส่แล้วดูสูง
ผมต้องบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้ดูตัวเตี้ยนะแต่เขาเป็นคนพอตัวเล็กแล้วแบบว่ามันล่างคนร่างเล็กอ่ะมันก็เลยแบบดูตัวเล็กกำลังดีถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าตามช็อปไนกี้ก็จะมีสีใหม่เป็นสีโอลิมปิกเข้ามาแล้วเกือบลืมพูดถึงตัวหนึ่งเลยมีคนอ่ะมันไปซื้อผิดมาคิดว่าตัวนี้มีคาร์บอน
<laughs> อ่าใช่ ใช่ผม
เอามาเทียบให้เห็นแล้วครับตัวที่มี carbon plate คือตัวนี้นะครับสังเกตได้ง่ายเลยถ้า Endorphin Pro อ่ะตรงเนี้ยมันจะเนี่ยสีนี้สีนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวที่ไม่ใช่ Endorphin Pro ตัวนี้คือ Speed นะครับ
ด้วยความที่ผมเป็น นักเขาเรียกว่านักวิ่งคือนักวิ่งที่ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องวิ่งเลย ช่วงที่ผมวิ่งแรกๆอะครับ
ครับ
พอเห็นเขารับถ้วยอะ เราก็เกิดแค่อยากได้ถ้วยแล้วเราก็
อืม
คุยกับที่บ้านถามพี่ว่า ถ้าอยากได้ถ้วยทำไงพี่ก็บอกว่า ก็วิ่งเร็วๆสิ
เออใช่
เราก็เลยแบบว่า วิ่งเร็วๆแต่เราไม่ ได้ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าความรู้อื่นๆมาใส่เลยรวมถึงแม้กระทั่งเรื่องการซื้อรองเท้าเราไม่เคยรู้ว่า
อ่า
Saucony มันมีเราเข้าใจว่ามันเป็นตัวคาร์บอนเลย ก็เลยไปใส่วิ่งที่บึงหนองบอน32 กิโล
อันนั้นนี่คือซ้อมขำๆ
ก็ใช่วิ่งก็ใส่ไป เอ๊ะไหนบอกว่าคาร์บอนวะทำไม มันก็เหมือนรองเท้าธรรมดานะ
ทำไมมันไม่ดีดใช่ไหม
เออ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ แต่เราก็เลยแบบ เออช่างมันเถอะ
สังเกตง่ายๆอีกอย่างนึงครับตัว carbon plate อ่ะให้ดูนี้อันนี้เห็นไหมฮะ นี่คืออะไรมันจะมีความ flexible ของมันค่อนข้างสูงความยืดหยุ่นความงอตัวได้แต่ถ้าเป็น carbon plate มันงอไม่ได้เลยมันจะได้แค่เนี้ยแค่หน้าเท้านิดเดียวตรงเนี้ยเกิดว่าคุณซื้อ carbon plate มาแล้วคุณหักอย่างนั้นได้สันนิษฐานได้สองแบบ ไม่แผ่นคาร์บอนหักคุณก็ได้ของปลอม
อ่า
นะฮะจะมีอยู่2อย่างก็เหมือน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะเดี๋ยวนี้วิตามินซีอ่ะมีทั้งแบบว่าแค่ใส่รสชาติให้มันออกเปรี้ยวแล้วก็เคลมเลยว่าวิตามินซีก็มีนะครับหรือว่าใส่ไปนิดเดียวแต่ของเรานะครับด้วย
<laughs> อ่า อืม
Laboratory Vitamin C นะครับหรือว่า Lab vitamin C ก็จะมีวิตามินซีเข้มข้นนะครับถึง120 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ผลิตจากน้ำผลไม้เข้มข้นวิตามินซีสูงถึง 200% นะครับด้วยขวดที่ค่อนข้างสูงแล้วตัวนี้นะครับก็มีโซเดียมที่ค่อนข้างต่ำนะครับเพียง 20 มิลลิกรัมในรส punch นะครับแต่ว่ามะนาวรู้สึกว่าจะมีอยู่แค่ 15 มิลลิกรัมสำหรับโซเดียมนะครับก็แน่ใจได้เลยว่าใครที่ กังวลเรื่องโซเดียมก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปแช่เย็นคุณก็สามารถที่จะอร่อยกับมันได้เพราะว่ามีรสชาติที่ไม่หวานแสบคอจนเกินไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้แล้ววันนี้ The Mall ทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็น The Mall สยามพารากอนนะครับหรือว่าจะเป็นที่ M Quartier Emporium ก็มีจำหน่ายแล้วครับสำหรับ
อืม
Laboratory Vitamin C นะครับหรือว่า Lab vitamin C นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามี ตัว Laboratory Vitamin C ไปให้น้องต๊อบได้ทานกันด้วยนะครับที่บ้านไปทานกันยาวๆเลยแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องของรองเท้าก็สามารถเจอกันได้ที่
ครับผม
Let's Get Run นะครับหรือมีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมมาเข้ามาได้นะครับแล้วก็ต๊อบฝากผลงานตอนนี้ไว้หน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ทำเพจนะครับเกี่ยวกับวิ่งเหมือนกันครับผม ชื่อเพจว่า Trail 25K and Flash Run ครับก็คือจะเป็นทางด้านเทรลด้วยแล้วก็ทางวิ่งถนนด้วยครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับก็ยังไงก็เข้าติดตามต๊อบได้อีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับวันนี้ขอบคุณต๊อบมากครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ